สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 23 พฤษภาคมปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยให้คอฮานอยนะครับเนาะ หลังจาก เมื่อเช้าลงแนวทางของรัฐบาลไทยของคุณลุงใจดีไปแล้ว นี่เป็นของคอฮานอยนะครับ ส่วนคนรัฐบาลไทยใครชอบแนวทางก็หยิบจับลอตเตอรี่ได้นะครับเนาะ นี่23แล้ว ถ้าช้าเดี๋ยวตัวที่เราชอบจะไม่มีนะครับเนาะจะหมด ก็วันนี้มาที่ฮานอยนะครับเนาะคลิปนี้ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่23วัน พฤหัสนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ป้อมพระจุลเหมือนเดิม ให้อาหาร ไม่ใช่ให้อาหารครับเนาะมาไหว้เสด็จพ่อร.5แล้วก็วิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับก็จะมาแนวทางที่ลงให้ทุกวันทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ว่าจะเป็นนอยลาวไทย ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม วันนี้ผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะเหมือนเดิม คนชอบตัวเลขนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมแนวทางที่ลงให้เป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับ3 รอบ รอบ5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง 3 รอบนะครับ เป็นฮานอยรวม ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงเหมือนเดิมนะครับ ไปออกรอบ4 โมงเอ้ยอะไรเอ้ยก็แสดงว่าไม่มีโชคนะครับเนาะ ฮานอยก็มีเยอะนะครับเนาะหลายรอบมากฮานอย 6-7 รอบนะครับเนาะถ้าจะไม่ผิดถ้าเอาจริงๆนะครับเนาะถ้าเอาทุกอย่าง เยอะไปนะครับเนาะเราเน้นไปที่3 รอบนี้ ถ้าไปออกรอบอื่นก็ไม่มีโชคแสดงว่าไม่มีโชคเหมือนเดิมก็มีบ่อยนะครับเนาะไปออกรอบอื่น ตัวเน้นๆตรงๆเลยบางที ก็ ไม่มีโชคไปเนาะ 2-3 วันขึ้นหลังเข้า3 ตัวแตกเลยครับเนาะ ถ้าจะไม่ผิด อะไร78 4 3 78 4 78เต็มๆเลยตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ไปออกรอบ4 โมงนะครับก็เสียดายไป <coughs> ก็เสียดายไปนะครับเนาะ ไม่มีโชคไป ไม่เป็นไรครับใครจะไปจัดก็ได้นะครับเนาะไม่ว่ากัน ใครจะไปจัดรอบไหนก็แล้วแต่แต่ผมเน้นไปที่3 รอบนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลนะครับเนาะดูผล ดูผลของเมื่อวานก่อน ก็ส่วนใครสนใจในมวลสมุนไพรนะครับ บุญนาคานะครับที่ผมเคยพูดไปก็ผมขึ้นไลน์ให้นะครับเนาะทักมาสอบถามได้เลย ผมขายเหมือนเดิมนะครับ มีคนทักมาไลน์ถามเรื่อยๆก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่านะครับเนาะ ลูกค้าเก่าเขาเห็นเราเขาไม่เห็นเราขึ้นเบอร์คลิปเขาก็ทักมาถามส่วนตัวได้เขามีไลน์ส่วนตัวนะครับเนาะ ทักมาก็ ถ้าลูกค้าใหม่เข้ามายังไม่รู้ก็ทักมาได้นะครับเนาะ น้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคาคืออะไร คือน้ำมันนวดแก้ปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่แก้นิ้วล็อกนะครับ ทำจากสมุนไพรแท้ๆ 100% นะครับมันจะเป็นดอกบุญนาคใบยานางใบบัวบกนะครับเนาะมีไผ่มีกระบูน หอมชื่นใจครับเนาะทาและนวดเบาๆครับเนาะ3 ครั้งเห็นผล สำหรับบ่าวสารคามนะครับเนาะเป็นที่มาของบุญนาคานะครับเนาะปวดหลังครับเวลาขับรถไปไหนมาไหนเดินทางไกลปวดหลัง ทาและนวดเบา3 ครั้งหายก็เลยมาบอกต่อในช่องบ่าวสารคามครับเนาะ ก็มีพี่ๆหลายคนมาซื้อไปพวกลุงป้าซื้อไปก็ หายก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ แรกๆเราก็เป็นมาเยอะ ใช้อะไรก็ไม่หายนะครับเนาะเป็นมานาน อะไรว่าดีก็ลองหมดไม่หาย พอมาลองบุญนาคาก็ขวดเดียวรู้เรื่องนะครับเนาะก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครเป็นแล้วหายดีใจด้วย ผมขึ้นไลน์ให้แล้วเนาะเบอร์ไลน์ขึ้นในหน้าคลิปทักมาถามได้เลยนะครับเนาะ ขวดละ290 บาทนะครับความจุ 40 ml ฟังดูมันเล็กนะครับ คุณภาพเกินตัวมาก ใครลองที่ไหนก็ไม่หายนะครับเนาะเก็บออดแอดเกี่ยวกับเส้นเนื้อนะครับเนาะกล้ามเนื้อเส้นเอ็นประมาณนี้กล้ามเนื้อเส้นเอ็น เห็นผลแน่นอนนะครับขวด เดียวเห็นผลแน่นอน ลองมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับเนาะไลน์ขึ้นให้นะครับทักมาเลย ก็มาที่แนวทางวันนี้นะครับเนาะก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนเมื่อวาน รอบ5 โมง2ตัวล่างก็3 5 3 4นะครับ3ตัวบนก็4 5 1 3 4กับ4 5 1ของเราไม่มีครับเนาะ3 4เรามีแต่5 4นะครับเนาะ5 1ก็ไม่มีนะครับ เรามีแต่ ของเรามีแต่5 4 5 8นะครับเนาะ5 1ไม่มีเลยห่างไกลความเจริญมาก มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่าง8 7 3ตัวบนก็3 9 7ก็ 7 8 7 9นะครับพูดง่ายๆ ของเรา78เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับตัวเน้นเลยก็ เสียดายนะครับเนาะไม่มี97ไม่งั้น บนและล่างเลยเสียดาย เรามีแค่78นะครับ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็1 7 1 3ตัวบนก็7 4 2 71 กับ 742 ของเราไม่มีนะครับเนาะ71หรือมีแต่74นะครับเนาะ42 ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเนาะก็ได้เป็นเด้งเดียวนะครับ เป็นตัวเน้นเลยก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดือน8เดือน5นะครับเดือน8เดือน5จับคู่32 34 52 53นะครับ54 83 84 85ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เดือน8เดือน5จับคู่32 34 52 53 54 83 84 85นะครับ8คู่ ให้เน้นไปที่83 85แล้วก็53นะครับ83 85 53 3คู่นะครับเป็นตัวเน้น ส่วนชุด3ตัวมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็มี483 485 453นะครับ3ชุด ก็ ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ทั้งรอบทั้งชุด2ตัว3ตัวนะครับใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ เมื่อวานได้ไปรอบเดียวครับเนาะเสียดาย 78 87 97 79เสียดายจับทางได้แค่คู่เดียวนะครับเนาะตำหรับถ้าออกสไตล์นี้ต้องได้ทั้งบนทั้งล่างครับเนาะถ้าออกสไตล์นี้ แต่ไม่มีโชคนะครับเนาะได้ไป เด้งเดียวไม่เป็นไรครับ เด้งเดียวยังดีกว่าไม่ได้นะครับเนาะก็ วันนี้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะสำหรับ คอฮานอยคนกบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ3คู่ แต่ละวันครับเนาะอยากลุ้นกับเขาเผื่อฟุกเข้าเหมือนเมื่อวานนะครับ คนงบน้อยก็จัดไป3คู่ก็83 85 53นะครับ คนงบน้อยก็จัดไปครับเนาะพอที่ลุ้นกับเขาถ้าไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะก็ลุ้นก็ลุ้นปากเปล่าไม่มันอยู่ดีครับเนาะ มันต้องบีบหัวใจนิดนึงประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ